วีลคั่มแบ็คทูมายูทูบช anel เดอสองพันยี่สิบห้านิวอีซูซุดีแม็กซ์แฮตอารีฟแอนด์อิสเทอร์นิ่งแฮตวิดอิสรีเฟชดีไซน์โมเดิร์นเทคแอนด์อิมพรอฟเพอร์ฟอร์แมน สตาร์ทติ้งวิดเดอร์เอ็กซ์เทียร์หรือมิวดีแม็กซ์สปอร์ตเอเบิลมอร์แอคทีฟพรอนกริลแ plang by Tupper LED Headlamp เดอร์อัปเดตเท็ดบัมเปอร์ดีไซน์มัสกูล่าไลน์แอนด์รีไฟล์ทเอลเกตกีฟอิตเอโมเดิร์นแอนด์พรีเมียมลุคเดอร์อลลอยวีลแฮฟเอ็นด์ดีไซน์แอสเวล์แอดดิ่งทูเดอร์รักเยสสไตล์ยิชแอบเบล มีสปีคทัฟสติลรีเทนอิททัฟคัลเลคเตอร์บัดเดอร์รีไฟล์แอสเทติกเมกอิทจัสแอสฟิตติ้งอินอเวนท์เซตติ้งแอสอิทอีสออฟโรดอินไซด์เดอร์สองพันยี่สิบห้าดีแม็กซ์ออฟเฟอร์เอมอร์รี่ไฟล์แอนด์เทคโหลดเด็ดเคบินเดอร์แมทเทียรัลฟีลมอร์พรีเมียมวิดซอฟทัสเซอร์เฟสแอนด์คอนทราสต์สติทิ้งอัครอสเดอร์แดชบอร์ดแอนด์ซีดเดอร์อินโฟเทนเมนต์ซิสเต็มเนลพีเตอร์เอลักเกอร์ทัชสกรีนวิดแอปเปิลคาร์เพล เดือดรีเวอร์สดิสเพลย์อีส์ฟูลลีดิจิตอลกิ๊บวิ่งเอไฮเทคเอทูเดือดรีวิ่งเอ็กเพียริเอนท์แทสซัมเปิลสเปซอินบอร์ดฟรอนต์แอนด์เรียร์ซีดแอนด์เดือดคอม포ตเลเวลแฮตคลีอารีบีนอัปเกรดนอยส์อินซูลเลชันอีส์โน้ติเซปลีอิมพรอฟเมคกิ่งฟอร์เอควาเทอร์แอนด์มอร์เรลัคซิงไรท์เพอร์ฟอร์แมนซ์ไวส์เดือดดีแม็กซ์รีเมนเอเวอร์คอร์ อีกคอนติเนียร์ทูออฟเฟอร์เดอร์สามจุดศูนย์ลิตรเทอร์โบดีเซลเอนจินดีลีพริ่งโซลิดพาวเวอร์แอนด์ท็อกสำหรับทอ잉แอนด์ออฟโรดยูสเดอร์เอนจินเฮส์มีนรีไฟฟ์สำหรับเอฟฟิเชนซี่แอนด์สมูทเตอร์เดลิเวอรี่แท้เซลโซเอหนึ่งจุดเก้าลิตรออปชั่นสำหรับผู้ที่มองหาเอบาลานต์บีทวีนพาวเวอร์แอนด์ฟูลเอคโนมีสูสปันชั่นทีดับเบิลวีค์เมกเดอร์ไรท์มอร์คอมฟอร์ทเยิร์นวิดเอาท์คอมเพลเมชชิ่งโหลดแครรี่อิงคาปาบิลิต The 4 w h e e l drive system is robust with selectable driving modes to handle a variety of terrain confidently. As for pricing, the 2025 Isuzu D-Max starts at around $33,000 dollars for the base model, going up to approximately $55,000 dollars for fully loaded v a r i a n t The value it offers in terms of durability, capability, and comfort m a k e it a solid choice in the pickup segment. w h e t e r you looking for a reliable really work truck or a lifestyle vehicle, the new DMAX Deliver on all fronts